สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการนกขมิ้น on tour วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศคลองน้ำใส อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เป็นเส้นทางเดียวกันกับทางที่เราจะไปเขื่อนเชี่ยวหลาน ถึงแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อเรามาถึงเราสัมผัสได้เลยกับธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์และสวยงามครับ ในสมัยก่อนนั้น ที่เที่ยวแห่งนี้ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ คนที่เที่ยวก็เป็นคนที่อยู่ในละแวกชุมชนใกล้ๆแค่นั้นครับ แต่ในปัจจุบันถือว่าพัฒนามาไกลมากแล้วนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็คือทางเดินคอนกรีต และการจัดการร้านค้ารู้สึกว่าจะเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเดิมครับ เดินเข้ามาข้างในไม่เกิน 200-300 เมตร เราก็จะเจอแล้วครับคลองน้ำใส สวยงามจริงๆ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเรามาถึงก่อนเพื่อน นอกจากเราจะได้ถ่ายรูปน้ำใสๆแล้ว เรายังเจอแสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมากระทบน้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากๆครับ ลำคลองแห่งนี้มีความกว้างประมาณ 5-6 เมตร ความยาวประมาณ 3 กิโลเมตร ถือว่ายาวมากๆครับ ในส่วนของช่วงที่ลึกที่สุดจะอยู่ประมาณ 2.5 เมตรถึง 3 เมตรครับ ส่วนมากผู้ใหญ่ก็จะมาเล่นกันในตรงจุดนี้ ส่วนที่ตื้นๆหน่อยก็จะเป็นเขตของเด็กเล็กที่ผู้ปกครองพามาเล่นน้ำในวันหยุดพักผ่อนครับ คลองน้ำใสสมชื่อจริงๆครับเพื่อนๆ หากเรามองจากด้านบน เราจะเห็น ก้อนหิน โขดหิน หาดทราย รากไม้ ใบไม้ ตะไคร่น้ำ เห็นชัดเจนมากๆเลยครับ เมื่อเล่นน้ำกันจนเหนื่อยแล้ว รู้สึกหิว ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อาหารการกินที่นี่ถือว่าเพียบพร้อมจริงๆครับ ยิ่งเริ่มมีแสงแดดส่องลงมากระทบน้ำมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะมองเห็นน้ำเป็นสีเขียวมรกตมากขึ้นเท่านั้นครับ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินลัดเลาะชายฝั่ง ไปชมความใสความเขียวความสวยงามความสะอาดของคลองน้ำใสกันจนเต็มอิ่มเลยครับ การจัดการในเรื่องความสะอาดถือว่าพัฒนาขึ้นมากว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยนะครับ ดูสะอาดสะอ้าน น่านั่ง น่าเล่น น่าสัมผัส แต่ก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าถ้ามาตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้น เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับ เพราะที่นี่จะเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยว จากทั่วทุกสารทิศมารวมกันที่นี่ที่เดียวครับ เพื่อนๆคงนึกภาพออกกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าภาพจะเป็นแบบไหน ด้วยเหตุนี้เอง ทางรายการนกขมิ้น on tour จึงเลือกที่จะมาถ่ายทำในวันธรรมดาครับ และก็เป็นช่วงเช้าด้วย ก่อนที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำกัน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากพาชมความงามของคลองน้ำใสกันแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกล่าวกันได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้บ้านที่จะแนะนำรายการนกขมิ้น on tour ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ นอกจากคลองน้ำใสแห่งนี้แล้ว ห่างออกไปประมาณ 2 กิโลเมตร จะมีบ่อน้ำแร่ร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 38-40 องศา เหมาะมากๆครับ กับสายรักสุขภาพ เพื่อไปอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนกัน ส่วนน้ำที่อยู่ตรงบ่อน้ำแร่ร้อนนั้น ก็เป็นน้ำเดียวกันกับคลองน้ำใส ไหลลงไปรวมกันที่บ่อน้ำร้อนครับ ในส่วนของคลองน้ำใส รายการนกขมิ้น on tour ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ